ตอนที่สอง หาว่าผู้เฒ่าพูดปดว่าพระเมตตา ธิดาน้อยหยุดกันแสงฟังโศลก เมื่อพระราชาเมี่ยวจ้วนได้ข่าวมเหสี ได้ประสูติพระราชธิดา ในจิตใจรู้สึกไม่ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อได้รู้ว่าขณะประสูตินั้นมีความพิสดารมากมาย จึงคิดถึงตอนที่พระนางเปาเต๋อทรงจะตั้งครรภ์นั้นมีพระสุบินที่มงคล คิดว่าอย่างไรเสียลูกน้อยนี้คงมีบุญญาธิการบ้าง จิตใจค่อยปลอบประโลมขึ้นมาบ้าง จึงได้พระราชทานพระนามว่าเมี่ยวซ่าน เมื่อประชาชนทราบข่าวว่าพระราชามีพระราชธิดาเพิ่มอีกพระองค์หนึ่ง ทุกคนต่างดีใจโลดเต้นจนเกิดการเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ พระราชาเมี่ยวจ้วนก็ทรงพระราชทานจัดเลี้ยงแก่เหล่าขุนนางในพระราชวังเป็นเวลาสามวัน กลางนครหลวงของซิ่นหลินประเทศ จึงครึกครื้นรื่นเริง ทุกแห่งหนประดับประดาด้วยโคมไฟหลากสี มีการเล่นมหรสพสมโภชเฉลิมฉลอง บรรยากาศแห่งความปิติยินดีพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า เสียงแห่งความปิติยินดีครึกโครม เป็นบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน โดยปกติประชาชนก็อยู่ดีกินดีอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อมีงานมหามงคลอีก ย่อมเพิ่มความสนุกสนานเป็นที่ยิ่ง ในงานเฉลิมฉลองวันที่สาม พระราชาเมี่ยวจ้วนได้มีพระบัญชาให้นางกำนัลนำพระธิดาเมี่ยวซ่านออกมาให้เหล่าขุนนางได้ชมพระบารมี โดยไม่คาดคิด เมื่อพระธิดามาถึงหน้าบัลลังก์ ได้ประสบกับกลิ่นสุราเมรัยและของคาวเท่านั้น ก็ปล่อยเสียงร้องจ้าขึ้นมา คิดอยากจะให้หยุดร้อง จึงป้อนนมให้ แต่ก็ไร้ผล ทำให้พระชนพระนมมือไม้สั่นไปหมด เหล่าขุนนางจึงวางจอกเหล้าลง ราชาเมี่ยวจ้วนทรงไม่พอพระทัย ในขณะนั้นมีมหาดเล็กเข้ามาถวายบังคมว่า ที่หน้าประตูวังมีชายผอมชราผู้หนึ่งบอกว่าเขามีของกำนัลจะถวายพระธิดา ขอเข้าเฝ้าพระราชาเมี่ยวจ้วน ราชาเมี่ยวจ้วนทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้า ได้พบนักพรตอาวุโสผู้หนึ่ง ลักษณะเหมือนสามัญชน ราชาตรัสถามว่าท่านผู้เฒ่ามีนามว่าอะไร เป็นคนถิ่นไหน วันนี้มาที่นี่ประสงค์อันใดรีบบอกมาโดยตรง ผู้เฒ่าเอ่ยว่าข้าแต่พระราชาผู้เจริญ พระองค์ทรงถามข้าว่ามีนามอะไรมาจากแหล่งหนไหน ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายรายงานสาเหตุแห่งการมาเสียก่อน เพื่อให้พระองค์ทรงทราบ ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบข่าวว่าราชาแห่งข้าพระพุทธเจ้าได้มีพระราชธิดาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งพระองค์ แล้วมีการเลี้ยงฉลองใหญ่ ดังนั้นจึงรีบมาเป็นกรณีพิเศษ เพื่อแสดงความยินดีเป็นประการแรก ประการที่สองต้องการบอกถึงความเป็นมาของพระราชธิดา ให้ทรงทราบไว้ พระราชธิดาองค์นี้คือพระเมตตาลงมาประสูติเพื่อฉุดช่วยชาวโลกที่มีเคราะห์ ขอพระองค์อย่าได้ทรงดูแคลนพระราชธิดาองค์นี้ พระองค์จะนำพาเหล่ามนุษย์ให้สำเร็จเป็นพุทธะ ราชาเมียวจวนได้ฟังดังนั้นก็ทรงหัวเราะลั่นว่า คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าผู้มีอายุมากผู้นี้จะพูดจาตลบตะแลง พระผู้เมตตากลับไม่เสวยสุขที่แดนสุขาวดี กลับจะตกลงอยู่ในแดนโลกีและฆาตเคราะห์ มากำเนิดในที่แห่งนี้ มาเป็นสามัญชนธรรมดา จะมีเหตุผลเช่นนี้หรือ ยังจะมาพูดว่าเหล่ามนุษย์เป็นพุทธะอะไรอีก ที่แท้เจ้าก็ตาเฒ่าที่หลอกลวง เจ้าคิดว่าจะโกหกสำเร็จหรือ ผู้เฒ่าตอบว่า พระราชาไม่ทรงรู้อะไร ในพุทธเขตขันธสีมา ส่วนใหญ่มีความคิดที่จะหลุดพ้นจากโลก และก็ไม่มีผู้ใดคิดที่จะติดอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่แรก เป็นเพราะพระผู้เมตตาเห็นว่าชาวโลกมีเคราะห์กรรมหนัก ความทุกข์ยากที่จะมาลายไป จึงได้ตั้งมหาปณิธานที่จะฟังเสียงทุกข์แล้วทรงฉุดช่วย ตอนนี้ก็จุติสู่โลกแล้วหาใช่เหตุบังเอิญไม่ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นใครหรือ กล้าดีอย่างไรที่จะเพชรทูลต่อพระราชา เรื่องนี้เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ ราชาเมี่ยวจ้วนตรัสว่า ถ้าคำพูดของตาเฒ่าเป็นจริง ที่พระผู้เมตตาจะมีปณิธานเข้าสู่โลกเพื่อฉุดช่วยเคราะห์กรรม ก็น่าจะมีกายเป็นชาย ไม่สมควรเกิดมาเป็นหญิง ซึ่งผิดจากเรื่องปกติวิสัย ข้ายังมีจุดที่ไม่เชื่ออยู่ ผู้เฒ่าฟังแล้วก็ทูลว่า เจริญพร เจริญพร เหตุสัมพันธ์อันนี้จะทูลให้พระราชาเข้าใจได้อย่างไร เมื่อไม่ทรงเชื่อก็ตามพระทัย คอยดูต่อไปก็จะรู้ได้เองสักวันหนึ่ง ตอนนี้ข้าพระพุทธเจ้าไม่สมควรจะโต้แย้ง ขณะที่ตอบโต้กันอยู่นั้น พระธิดาที่อุ้มอยู่ในอ้อมอกนั้นก็ร้องไห้ใหญ่ เมื่อราชาเมี่ยวจ้วนฟังเสียงร้องไห้ของพระธิดา ในพระทัยเต้นกระตุก จึงถามตาเฒ่าว่า ถ้าพูดเช่นนั้น ท่านผู้เฒ่ารู้ความเป็นมาแห่งอดีตชาติ นับว่าเป็นผู้บำเพ็ญธรรม ขณะนี้ลูกน้อยของข้าร้องไห้โฮใหญ่ ที่แท้เพราะสาเหตุอันใดท่านรู้หรือไม่รู้ ตาเฒ่าหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วว่า รู้สิ รู้สิ ทั้งหมดมีเหตุและผล ไม่มีอะไรที่ไม่รู้ พระธิดากันแสงเรียกว่ามีมหาเมตตา เพราะว่าพระธิดาเห็นพระราชาจัดงานเลี้ยงฉลองวันประสูติยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าได้ฆ่าชีวิตของวัวแพะหมูไก่ไปเท่าไหร่ พวกหอยกุ้งปูปลานับไม่ถ้วน ทำลายชีวิตมากมาย เพียงเพื่ออร่อยปากท้องของพวกเรา เป็นการเพิ่มบาปกรรมให้แก่ตนเองนับไม่ถ้วน ดังนั้นจึงทนไม่ได้จึงได้กันแสงเป็นการใหญ่ หลักแห่งเมตตาธรรมไม่ใช่กำหนดไว้เฉพาะแต่มนุษย์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหลายล้วนครอบคลุมถึงหมด ตั้งแต่ต้นไม้ใบหญ้าต้นหญ้าก็ให้ความเสมอภาคเสมอเหมือนกัน ราชาเมี่ยวจ้วนตรัสถามว่า ถ้าหากเป็นเช่นนั้นผู้เฒ่าจะมีวิธีอะไรที่จะทำให้ลูกน้อยไม่ร้องไห้ ตาเฒ่าตอบ มี มี ให้ข้าพระพุทธเจ้าได้กล่าวโศลกหนึ่ง เมื่อพระธิดาฟังแล้วก็จะไม่กันแสง ว่าแล้วเขาก็เดินไปที่ข้างพระธิดาเมี่ยวซ่าน เอามือลูบที่กลางกระหม่อม แล้วกล่าวเป็นโศลกว่า อย่ากันแสง อย่ากันแสง กันแสงทำให้สติลืมเลือน ปิดกั้นความฉลาด อย่าได้ลืมปณิธานแห่งมหาเมตตา จิตนางผู้เข้าสู่โลกต้องรู้ว่ามีมหาเคราะห์ถึงสามพัน ล้วนต้องการให้ท่านไปช่วย กุศลสามพันรอคอยท่านไปทำ อย่ากันแสง จงฟังเสียงอริยะ พูดแล้วก็แปลก พอผู้เฒ่าพูดเช่นนั้น พระธิดาเมียวสั้นทำเหมือนเข้าใจอย่างนั้น เงี่ยกันฟัง เบิ่งเนตรดูผู้เฒ่านั้น ซึ่งก็ได้จัดการตามความคิดของเขา หยุดกันแสงทันที ดวงเนตรน้อยๆทั้งคู่จ้องอยู่ที่ผู้เฒ่า ให้ทำให้พระราชาเมียวจ้วนกับเหล่าขุนนางทั้งตำหนัก ตื่นตระหนก ต่างมองหน้ากัน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแปลกประหลาด ในขณะนั้นผู้เฒ่าก็เอ่ยขึ้นว่า ตอนนี้พระธิดาเงียบแล้ว แต่เฒ่าก็ไม่อาจอยู่นานได้ขอลาแล้ว พูดจบก็หันมาคำนับพระราชาเมียวจ้วนครั้งหนึ่ง ประสานแขนเข้าด้วยกัน ลมเย็นพัดมาวูบหนึ่ง ภายใต้ดวงตานับร้อยคู่ในตำหนักนั้น เห็นเขาเดินตัวเบาเหมือนเหาะ ท่าทางไม่เหมือนผู้เฒ่าเลย ขณะนั้นราชาเมียวจ้วนรู้แล้วว่าเขาเป็นอริยบุคคลขั้นสูง ขาดการต้อนรับขับสู้ น่าเสียดายยิ่ง เมื่อได้สติจึงรีบสั่งให้มหาดเล็กติดตามไปเชื้อเชิญท่านผู้เฒ่ากลับมา เรียนให้เขาทราบว่าราชายังมีเรื่องอื่นที่จะปรึกษาต้องเชิญเขากลับมาให้ได้ แต่ต้องใช้วาจาสุภาพ อย่าได้ทำลายน้ำใจเขาเป็นอันขาด เมื่อมหาดเล็กติดตามมาถึงหน้าประตูวัง ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของผู้เฒ่า ทั้งหมดจึงได้ขึ้นมาแยกย้ายกันออกตามหา แม้จะติดตามไปถึงถนนสี่สายก็ไม่มีร่องรอยของผู้เฒ่า เที่ยวถามประชาชนพวกเขาต่างอยู่ท่ามกลางความสนุกสนาน ยุ่งอยู่กับงานเลี้ยงที่รับประทานกันเพลิน ไม่มีใครสนใจว่าผู้เฒ่ามีหรือไม่ ในที่สุดก็สอบถามไม่ได้ความอะไร เหล่ามหาดเล็กหมดปัญญาที่จะติดตาม จึงพากันกลับราชวังเพื่อถวายรายงาน ราชาเมียวจ้วนได้ตรัสกับเหล่าขุนนางว่า เห็นการเดินเหินของผู้เฒ่าก็กระจ่างชัด ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ก็ให้มหาดเล็กติดตามไป ทำไมจึงหาไม่พบ หรือว่าผู้เฒ่ามีปีกบินอย่างนั้นหรือ เหล่าขุนนางต่างประหวั่นพรั่นพรึง เสนาบดีผู้ใหญ่จึงกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าวันนี้เหล่าราชประชาราษฎร์กำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ ถนนทั่วทุกสายเนืองแน่นกว่าปกติ ท่านผู้เฒ่าก็เดินเหินราวกับเหาะ เมื่อเขาออกนอกประตูวังไปแล้วปะปนกับฝูงชนก็ย่อมค้นหาไม่พบในทันที ถ้าหากให้มหาดเล็กแบ่งกันค้นหาตามบ้านเรือนทุกหลังก็คงต้องได้พบแน่นอน พูดยังไม่ทันขาดเสียง เสนาฝ่ายซ้ายคอนาโลชิงพูดขึ้นมาว่า ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ประชาชนกำลังเฉลิมฉลองอย่างปิติยินดี ถ้าหากเที่ยวเปิดประตูค้นหาแต่ละเรือน จะเป็นการขัดขวางความสุขของพวกเขา หรือเป็นการจลาจลต่อการฉลอง ตามความเห็นของข้าพุทธเจ้า ผู้เฒ่านั้นคงไม่ค่อยจะว่าง เพียงฟังการวิจารณ์ของเขาครั้งเดียวกับกิริยาการไปมาก็พอรู้คร่าวๆว่าเขาไม่ยอมอยู่รอ ถึงแม้จะค้นหาก็ไร้ประโยชน์ สู้ปล่อยเขาไปเถิด ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าผู้เฒ่านี้ส่วนมากจะเป็นการอวตารของพระพุทธเจ้า ว่าเขามีข้อบ่งชี้อะไรหรือว่าเขาเป็นพระพุทธะ ราชาเมียวจ้วนทรงถาม ที่แท้เสนาบดีเฒ่าคอนนาโลนี้ เป็นผู้มีความศรัทธาต่อพระพุทธธรรมอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็สามารถนำพระพุทธธรรมมาอธิบายได้ แต่ก็มีบางส่วนน่าเชื่อถือบ้าง ถ้าเป็นไปตามคำพูดของท่านเสนาบดี หากเป็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็นับว่าโชคดียิ่ง แต่ก็พลาดโอกาสอันดีเช่นนี้ไปไม่ได้คำชี้แนะอะไรสักเลยสักนิดเลย น่าเสียดายยิ่ง นี่คิดดูแล้วก็ต้องโทษว่าตนเองมีบุญบารมีน้อย ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้ว เสนาบดีคอนาโลก็ถวายคำปลอบขวัญแก่พระราชาเมียวโยนสักครู่ จากนั้นทั้งราชาและขุนนางก็ดื่มต่ออีกครู่หนึ่งจึงค่อยเลิกลากันไป แต่ว่าเรื่องพระพุทธเจ้าอวตารมานั้นได้แพร่สะพัดไปสู่ประชาราษฎร์ ทุกคนถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าตรอกเล็กซอยใหญ่ก็ต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเสริม อันที่จริงสิ้นหลินประเทศได้ถูกพระพุทธศาสนาครอบงำมานานแล้ว ชนส่วนใหญ่ต่างศรัทธาในพระพุทธเจ้า มีส่วนน้อยที่ไม่ค่อยจะศรัทธานัก แต่ในสมองของพวกเขาก็มีภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้าคั่งค้างอยู่ ดังนั้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ทีไร ต่างก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แถมยังเพิ่มการคาดเดาและเพิ่มภาคผนวกไว้มากมาย ทำให้ทั่วทั้งธานีโจษจันกันราวกับฝนตก รู้กันไปทั้งประเทศ เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในเมืองซิ่นหลินประเทศ